จริงจริงสิสุราษฎร์ธานีต้องพัฒนา อดีตนั้นไม่สำคัญ ปัจจุบันนี้สำคัญกว่า แผนงานของการทำเป็น เลือกเป็นผู้นำดีกว่า เสนอหมอจิรชาติ เสนอหมอจิรชาติพรรคประชาชนประกาศ สุราษฎร์พัฒนา ดีใจดีใจดีใจมาเลือกกันใหม่นายกอบจ สุราษฎร์เราเมืองคนดี ศักดิ์ศรีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำทุกสิ่ง ชายหญิงเชื่อหมอสักครั้ง เสนอหมอจิรชาติ เสนอหมอจิรชาติพรรคประชาชนประกาศ นายกอบจ
เมืองคนดี ศักดิ์ศรีความเป็นผู้นำกล้าคิดกล้าทำทุกสิ่ง ชายหญิงเชื่อหมอสักครั้ง เสนอหมอจิรชาติ เสนอหมอจิรชาติ
ครับตลาดตลาดนัดควรพระนี่ครั้งเป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ
อ๋อเออนึกว่าพอป้ามันถึงปั๊มมาเนี่ย
อ๋อเนี่ยเป็นนัด
ก็แม่ค้าเข้ามาขายแต่หมดเลยนะ
ใช่เนี่ยนัดเรของไอ้รัฐนัดวัด
แปลงมุ่งมั่น
ครับ
ตั้งใจ นโยบายดี มีความรู้มากด้วยประสบการณ์ ทางเลือกใหม่ ไม่ผูกขาด เลือกหมอจิรชาติ เรืองวัชรินทร์เป็นนายกอบจสุราษฎร์ธานี ไม่ต้องรอ เลือกนายกหมอดีกว่าเดิมแน่นอน
จริงจริงสิสุราษฎร์ธานีต้องพัฒนา อดีตนั้นไม่สำคัญ ปัจจุบันนี้สำคัญกว่า แผนงานของการทำเป็น เลือกเป็นผู้นำดีกว่า เสนอหมอจิรชาติ เสนอหมอจิรชาติพรรคประชาชนประกาศ สุราษฎร์พัฒนา